ส้มมารีเขาแจ้งความหลังโดนเอี่ยวเว็บไซต์โกงเงิน น้ำหวานเดือดเจอหนุ่มส่งข้อความเลี้ยงดูในฐานะภรรยาลับ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Pop News Daily นะคะ
ครับผม
เราเจอกันทุกวันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันอะไรนะคะ เอมแล้วก็พี่อู๋จะอยู่ดูแลคุณทุกคนเลย
ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันแรงงานสากลก็ตามแต่นะครับ เอ่อเรารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ใช้แรงงาน
ถูกต้อง
เราใช้แรงใจในการทำงาน
โอ้โห
ทุกวันนี้เนี่ยออกมาไม่เหมือนมาทำงานนะฮะ
เหมือนมาอะไรคะ
ยิ่งพูดยิ่งเลี่ยนนะฮะ หยุดดีกว่า <laughs> นะครับอ่ะไปกันที่ข่าวแรกของเรานะฮะ ข่าวนี้ก็ดูจะเป็นที่สนใจของชาวเน็ตนะฮะ เนื่องจากว่ามีเหล่าผู้เสียหายรวมตัวกันนะ ประมาณ สามร้อย กว่าคน แล้วเขาบอกว่ามูลค่าความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยประมาณ สิบ ล้านบาททีเดียวสำหรับเว็บไซต์หนึ่งที่เขาสร้างมาแล้วเขาก็จ้างเน็ตไอดอลดาราศิลปินโปรโมทนะฮะ คือเริ่มแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันคือกล่องสุ่มนะครับ
คือถ้าเป็นเราเราก็ไม่รู้นะนึกว่าเป็นการเล่นเกมหรือเปล่า คือไม่มีทางที่จะทราบว่าแบบนี้มันผิดกฎหมายดังนั้นต้องดูดีๆเลยนะ
อ่า ใช่ก็เหมือนอ่ะเอาเงินเข้าไปเล่นเสร็จแล้วเนี่ยผลตอบแทนมันค่อนข้างมากทีนี้
ค่ะ อืม
พอได้ผลตอบแทนเนี่ยมันก็จะมีสต็อกเงินอยู่ในเว็บไซต์แต่ปรากฏว่าพอจะถอนเงินออกมาเอ้าเว็บปิดน่ะ
ค่ะ นั่นไง นี่คือการโดนฉ้อโกงกันไปเลยนะ
นี่ไง คราวนี้เนี่ยมีสามท่านแล้วกันเรียกว่าเป็นทั้งเน็ตไอดอลศิลปินนะฮะคนแรกก็คือคุณส้มมารีคนที่สองเนี่ยก็คือคุณนัทนิสามณีที่เราอ่านข่าวเธอไปในช่วงต้นสัปดาห์
ค่ะ ด้วยความที่เธอกำลังฮอตมากนะ คุณนัทเนี่ย
แกงเขียวหวานถุงละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
นี่แหละก็คือคนนี้แหละ
เอ่อแล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยชื่อว่าคุณเคเลอร์สิทธิชัยนะฮะและจริงๆก็ยังมีอีกหลากหลายคนที่ถูกว่าจ้างมาโปรโมทเว็บไซต์นี้นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปสั่งซื้อสินค้าก็คือกล่องสุ่มที่ว่านี้แหละตามการโปรโมทของยูทูบเบอร์แต่ท้ายที่สุดแล้วโดนโกงเพราะว่าเว็บไซต์นี้ปิดตัวหนีไปใช่นะครับและในยุคที่แบบโอ้โหทุกคนเนี่ยเอ่อเดือดร้อนจากโควิดอยู่แล้วยังมาโดนเรื่องนี้อีก
โหน่ากลัวจริงอ่ะอืม ทำเอาโมโหแน่นอน
จริงแล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยที่พึ่งทางใจของเราอาจจะเหลือไม่กี่ที่
ถูก
นะครับงานนี้เนี่ยก็เลยถูกแจ้งความนะสำหรับเว็บไซต์นี้แล้วก็เหล่าเน็ตไอดอลที่มาโปรโมทเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปเพราะว่าเหล่าผู้เสียหายก็รวมตัวกันไปถามว่าเนี่ยอ้าวยังไงคุณโปรโมทนี่
เอาเป็นเราเป็นเราเราเห็นดาราท่านนี้เขาโปรโมทแล้วคิดว่าเชื่อถือได้ด้วยความเป็นดาราส่วนดาราเองก็ต้องมองกลับกันว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าการจ้างงานแบบนี้มันผิดกฎหมายแล้วอยู่ดีเว็บไซต์จะปิดตัวไป
อ่า ใช่ อืม นะฮะเมื่อกี้เนี่ยเป็นชื่อเว็บไซต์นั้นนะครับก็ขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะฮะเราก็กลัวโดนฟ้องเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> นะครับแต่สุดท้ายนี้ทั้งคุณณัฐนิสามณีคุณส้มมารีก็ได้เข้าไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วก็ลงบันทึกประจำวันบอกว่าเนี่ยมันคือการแสดงความบริสุทธิ์ใจละกันว่าตัวเขาเองก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าในช่วงที่ติดต่อมาว่าจ้างให้โปรโมทเนี่ยเขาไม่ได้บอกไงว่ามันคือเว็บไซต์พนันออนไลน์หรืออะไรไง
แต่เราว่าต่อไปนะในอนาคตอาจจะต้องเช็คมากขึ้นเพราะก่อนอันนี้ดาราก็โดนไปแล้วเรื่องของอาหารเสริม
อืม การรีวิว
ถูกไหมการรีวิวที่มันเกินจริงรวมถึงหลาย
อ่า
ๆ อย่าง แต่ตอนนี้ก็เว็บพนันมาแล้ว
ครับ โอ้โห
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าเรื่องจะจบยังไง
เอาจริงป่ะ เห็นเยอะเหมือนกันนะเรื่องของการพนันออนไลน์ตอนนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มาเก๊ามาเก๊ามาเก๊าแปดแปดแปดอะไรเนี่ยนะครับคือผมเองก็เคยได้ยินเพลงอะนะแต่ว่าไม่เคยกดเข้าไปดูนะฮะแล้วก็เห็นแบบสาวๆเนี่ยไอดอลทั้งหลายโปรโมทกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ระวังด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ต้องระวังมาก ๆ เลย
เดี๋ยวนี้พรบคอม
น่ากลัวนะเอาผิดเอาจริงด้วยนะคะ
ความผิดหนักนะอืม
ไปต่อดีกว่าสำหรับอีกคนนึงคือเป็นข่าวที่อ่านแล้วก็มี question mark อยู่ว่า
ฮะ
มันมีคนที่ direct message แบบนี้ไปจริง ๆ หรอ เรื่องราวของคุณน้ำหวานนั่นเอง เมื่อวานเธอโพสต์เลยนะ
อืม
แล้วก็ค่อนข้างจะโมโหด้วย เพราะว่ามีชายหนุ่มอยู่คนนึง
ครับผม
จริง ๆ เธอบอกชื่อด้วยแหละ เราก็ขออนุญาตไม่อ่านละกันชายหนุ่มนิรนามคนนึงนะคะ
ครับ
ทักแชทไปหาเธอ
มีนาม สมมุติไหมโจ้หรือเปล่า
อูไม่แน่ใจค่ะพี่อู๋ไม่ไม่อยากพูดนะคะ
<laughs> นี่เราไม่ได้พูด
<laughs> คุณน่ะพูดไปแล้ว คือคุณน้ำหวานเขาเป็นคนโพสต์เองนะคะ
เออ ครับ
ก่อนอื่นเลยเล่าอย่างนี้ดีกว่าว่าน้ำหวานบอกว่าไม่อยากจะเปิด direct message เพราะเหตุนี้มีคนค่ะทักเธอเข้าไปว่าจะเลี้ยงดูในฐานะภรรยาลับ อันนี้บอกชัดเจนนะ
อือหือ
เดือนละ ห้าแสนสองหมื่น บาท ฟังไม่ผิดค่ะ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะคะมีการมัดจงมัดจำถูกต้องต่อเดือนแล้วพี่อู๋คูณเอา
ต่อเดือน
ห้าแสน ปีหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่
อ่ะขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะฮะช่วงนี้ยากลำบากจริงๆนะฮะเขารับผู้ชายไหมฮะ
ขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าไม่รับค่ะไม่รับนั่นเองนะคะ
ไม่รับนะฮะ โอเค
เจอกันแค่ สาม ครั้งต่อเดือน แล้วถ้าอ่านดีๆ
ครับ
เขาบอกว่าวันหนึ่งอ่ะแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้น จะตกลงหรือปฏิเสธก็ไม่ว่ากัน ซึ่งงานนี้นะคะเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันมันถูกต้องเหรอ ก็มีหลายคนเข้าไปคอมมงคอมเมนต์กันว่าเฮ้ยเจอแบบนี้มันไม่น่ารักเลยนะอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยควรจะเซ็นเซอร์ชื่อหรือเปล่า
อืม
แต่เอ็มว่าแบบเนี้ยบอกไปเลยก็ดีนะ ให้คนรู้ไปเลย
ภรรยาที่คุณเอ่อของคุณจอจานเมื่อกี้เนี่ยจะได้รู้ตัวด้วยว่าคุณสามีของคุณเนี่ยมีการ
<laughs> ถูกต้อง
direct ข้อความมาหา
เพราะเขาบอกเป็นภรรยาลับถูกไหมแสดงว่าเขาต้องมีภรรยาไม่ลับอยู่นั่นเอง
ใช่ แสดงว่าเราเนี่ยจะไปเป็นเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่หรือเปล่า
ถูกต้อง นอกจากนี้นะคะ ที่โกรธอีกหนึ่งอย่างก็คือ ไม่ได้ส่งมาแค่ข้อความนะ มีคลิปอนาจารแนบมาด้วย
อ่า หุย
<laughs> งงมากเลย แล้วก็ตอนนี้ยังไม่หยุดส่งเข้ามานะคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ถ้าใครเคยเห็นบุคคลดังกล่าวเนี่ยรบกวนแจ้งด้วยค่ะ หรือว่าถ้าแชร์ได้คุณน้ำหวานบอกว่าแชร์ต่อไปเลยกล้าส่งก็อย่าลบโปรไฟล์นี้นะชอบ
อืม เอ๊ะหรือว่า
ชอบตรงนี้
หรือว่าเขาเป็นแบบ account หลุมเป็น account ปลอม
เอาจริง
ก่อกวน
เราไม่ได้เป็นคนอยากรู้เรื่องคนอื่นเลย แต่กดเข้าไปดูที่โปรไฟล์ของคุณผู้ชายละ
อืม หมายถึงน้องเอมดูแล้ว
ใช่ มีที่ทำงานด้วย มีรูปจริงด้วย ซึ่งไม่ได้สนใจนะคะคือเราแค่อยากอัปเดตข่าวถูกต้องค่ะ
ที่ดูนี่คือต้องการนำเสนอข่าว อ๋อแล้วแต่เดือนละห้าแสนก็น่าคิดนะ
คือก็เข้าใจได้ในในในยุคตรงนี้แต่เราเชื่อว่าหลาย
อืมอืม
ๆ คนก็นี่แหละไม่ไม่น่าจะ เห็นด้วย
เป็นน้องเอมว่าไงฮะ
ไม่เห็นด้วยกับวิธีการแบบนี้ดีกว่า
เออจริงๆไม่ควรนะมันกึ่งๆกับเออเขาเขาเรียกว่าเป็นเหมือนการคุกคามคุกคามทางเพศด้วยไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่ควร ถูกต้องแล้วเพราะมันมีคลิปอนาจาร
แบบว่าส่งคลิปมา เออผิดปกตินะครับก็ขอให้อ่ารู้ตัวคนทำไวๆก็แล้วกันนะครับคืออาจจะรู้ตัวแต่ก็จริงๆควรจะมีเรื่องของการลงโทษ
นั่นแหละ อืม เลิกทำแล้วก็เลิกส่งหาคนอื่นด้วย
ใช่ครับไปกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวนะฮะปริศนาอักษรย่อมาอีกแล้วนะครับ
ฮ่าอันเนี้ย
พระเอกน้ำส้มสายชูนะครับคบกับเอ่อเขาเรียกว่าไฮโซโอ้โหเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้นอนเหมือนกันนะ
ไฮโซ คือคือชอบความ create ของคนคิดเหมือนกันนะน้ำส้มสายชู
อืม
ตอนแรกคิดนานมากทำไมเป็นน้ำส้มสายชู เพราะว่ามันมีตราอสรก็เลยโดนไปเลย
ฮะ ถ้าอยากจะเข้ามาสนับสนุนรายการของเราก็ได้นะครับไหนๆเราก็เอ่ยชื่อละ
<laughs> พระเอกคนนี้นะคะ คุณอินสาริน แต่เราต้องบอกงี้ว่าที่เรารายงานไป
นี่ไง
เขาไม่ได้ยืนยันหรืออะไรนะ เป็นแค่กระแสในโลกออนไลน์ตอนนี้
ครับ ถูกต้องนะฮะงานนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะหวยมาออกที่อินสารินชื่อดันไปตรงกับอสรพอดีนะฮะ แล้วก็ทำให้แฮชแท็กอินสารินเนี่ยพุ่งขึ้นอันดับหนึ่งบนเทรนด์ทวิตเตอร์เมืองไทยเลยนะครับซึ่งแน่นอนกระแสดังกล่าวทำให้เกิดการจับตามองในโลกโซเชียลอย่างหนักนะครับว่าเอ๊ะและอีกฝั่งหนึ่งอะไฮโซคือใคร
ค่ะ นี่ไง
นี่เลย
คือไม่รู้ว่าเป็นเสื้อคู่หรือเสื้อตัวเดียวกันบอกไม่ได้
บังเอิญหรือเปล่าอาจจะซื้อมาเพราะว่าเป็นแบรนด์ดังด้วย
มันก็บังเอิญหลายตัวเหมือนกันนะพี่หู
เหรออ่างานนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ากระแสต่อต้านจะออกมาเยอะอย่างเดียวกระแสสนับสนุนครับคนก็เลยจิ้นกันสนั่นเลยนะฮะ
อืม ค่ะ น่ารักบอกเลย
เพราะว่ามีการไปเช็คอินตามสถานที่ต่างๆอ่ะบอกอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะเขาคือคุณไทยวสุวัฒน์ที่ชาวเน็ตเขาคาดเดานะ
อืม ค่ะ
ว่าเอ๊ะนี่จะเป็นคู่รักกันจริงๆหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเอาตรงๆยุคนี้มันก็คือปี สองพันยี่สิบ แล้วแหละ
คือต้องเล่าอย่างนี้คุณไทยเนี่ยเขาเป็นน้องชายของคุณเซนที่เป็นสามีของคุณมิวนิษฐา
อืม อ่า
อ่าแล้วช่วงงานแต่งงานเขาก็ฮอตมากนะหนุ่มคนเนี้ยหลายคนก็เล็งๆเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็
เรียบร้อย ครับ อืม
เหมือนจะไม่รู้นะคือเราก็ไม่รู้เรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไง
อ่าใช่ จำได้ว่าในช่วงที่มิวกับไฮโซเซนนั้นเขาแต่งงานกันเนี่ย
ค่ะ
มีคนเปิดวาร์ปน้องของไฮโซเซนก็คือคุณไทยว่าหน้าตาดี
ถูกเพราะเขา หน้าตาดี ถูกต้อง
หล่อโปรไฟล์ดีปรากฏว่าอ่าโอเคงวดนี้ก็มีข่าวว่าเนี่ยอาจจะเป็นข่าวกับคุณอินหรือเปล่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวรอฟังแล้วกันจากปากของหนุ่มอินนะว่าสุดท้ายแล้วใช่ไม่ใช่
อืม ถูกต้องเราว่ายุคนี้แล้วต้องเปิดใจกันมากขึ้นไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรเป็นเพื่อนเป็นมากกว่านั้นจริงๆเป็นเรื่องของเขานะ
อืม เดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ไม่มีเพศแล้วล่ะจริงๆแล้วแล้วมันก็แตกแขนงไปหลากหลายเพศมากเลยนะฮะเอ่อเพราะฉะนั้นก็
ถูกต้อง ค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันค่ะไปต่อที่คู่นี้คู่นี้ไม่ต้องรอติดตามไม่ต้องรอความอัปเดตใดๆเขามั่นใจค่อนข้างจะชัวร์แล้วสำหรับคุณณเดชน์กับคุณยาย่านั่นเองเพราะว่าล่าสุดค่ะยาย่าได้โพสต์ภาพนี้ผ่านทางไอจีของเขา
ถูกต้อง คือมอง มองจากดาวอังคารมายังรู้เลยว่าใช่ นะ
ว่าใช่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือช่วงนี้คนก็ไม่ได้ออกไปไหนก็เลยต้องโพสต์ภาพคิดถึงวันวานกันหน่อยนะคะ
ครับ
ยาย่าเองก็ขอย้อนวัยค่ะ โพสต์ภาพคู่ตนเองกับหนุ่มณเดชน์ลง อินสตาแกรมส่วนตัวเลยนะคะ พร้อมกับแคปชั่นที่หวานมากนี่คือภาพนี้มีการอบองอบเอวกันด้วยนะเห็นไหม
ครับ
Today
เป็นการประคอง
featuring ไม่ใช่ ก็น่ารักดี Today featuring a way back Wednesday สองพันสิบสาม
เออ
เงาะป่ากับรจนานั่นเองค่ะ คือโปรดิวเซอร์ขำคำว่า
อืม
featuring ไม่ใช่นะคะ คือการย้อนอดีตนั่นเองนะคะ
ครับ
ของคุณณเดชน์ที่เขาทำทรงผมที่เป็นแบบ
หยิกหยิก
ลอนๆ ก็คือเงาะป่า แล้วก็ตัวเธอเองเป็นรจนานะคะ
อืม
ก็น่ารักมากๆ งานนี้ก็มีเพื่อนๆนะคะ หลายคนไม่ว่าจะเป็นคิมเบอร์รี่เอ่ยนะคะเนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์มากกี้นะคะ แล้วก็กาละแมนั่นเอง แต่ เอฟ ซี ก็ฟินไปทั่วๆหน้า เพราะว่าจริงๆ
ครับ
รูปแบบเนี้ยหาดูยากนะรูปในอดีตยังไงมีอีกก็ปล่อยมาค่ะ
คือ
คุณยาย่าปล่อยออกมา
ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดเนี่ย ยาย่าก็จะลงรูปปัจจุบันรูปไปออกงาน
ถูก
แต่ช่วงนี้เนี่ยงานมันเลื่อนมัน cancel กันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยดาราก็จะไปขุดคุยเอารูปเก่าๆ ที่เคยถ่ายไว้มาลงกันด้วย
อย่าว่าแต่ดาราเลย พวกเราเองอ่ะก็ต้องแบบเอารูปตอนนี้ไม่มีรูปลงแล้วนะ
จริงครับ
คือมันหมดจน <laughs> หมดสต็อกไปแล้ว
คือถ่ายทุกมุมในบ้านแล้วนะฮะ จนเขารู้หมดแล้วว่าบ้านเรามีอะไรบ้างมีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนบ้างนะฮะ
ถูกต้อง <laughs>
เออ ก็น่ารักดี
ค่ะ
นะครับ ไปดูกันที่ Challenge ในช่วงโควิด สิบเก้า หน่อยดีกว่า ก่อนหน้านี้มี Pillow Challenge ที่เอาหมอนมาแล้วก็เอาเข็มขัดรัดใช่ไหม
หมอนมาปีบ แล้วก็มีอันที่เราเล่นกัน flip the switch
อ่า
เปลี่ยนการแต่งตัวกันอ่า
เปลี่ยนชุดนะครับล่าสุดนี้ดีเจนุ้ยนี่ เธอคนนี้
<laughs> คนนี้ไม่พลาดเลย
แหมเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ Challenge จริง ๆ นะครับทำ
ค่ะ
Challenge ที่มีชื่อว่า Did
เฮ้ยได้อ่ะ
It Work นะครับ
ได้มากอ่ะ
ครึ่งหลังนี่ไม่ต้องสืบว่าเป็นของใคร
ค่ะ
ลิซ่าแบล็คพิงค์
ก็บอกว่าไม่ต้องสืบของดีเจนุ้ย ไม่ใช
<laughs> ไม่ใช่
่
นะครับ โอ้โห ขายาว แปด เมตรเหมือนกันนะลิซ่านะ
ถูกต้อง
เออนะครึ่งทางซ้ายเนี่ยก็คือแน่นอนว่าเป็นตัวเธอเองดีเจนุ้ยนะครับ ส่วนครึ่งหลังนี่ก็จะเป็นของลิซ่านั่นเองนะครับ ก็งานนี้เนี่ยกระแสตอบรับดีเยี่ยมนะฮะ มีเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงรวมไปถึงชาวเน็ตก็เข้าไปเม้นต์กันยกใหญ่นะครับ
อืม
ดูสิ
น่ารัก
เออ <laughs> น่าจะเหงา
คงเบื่อเบื่อแหละอยู่ว่าง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นดาว TikTok เหมือนกันสำหรับดีเจนุ้ยของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเกินต้านจริงๆนะฮะสรรหามาเล่นนะ
คอนเทนต์เขาแน่นจริงๆนะ เพราะว่าเอาจริงๆแต่ก่อนอะออกจากบ้านเราก็ทำงานทุกวัน ตอนนี้อยู่บ้านก็ต้องเนี่ยแหละ คิดคองทงคอนเทนต์
แมวงงครับผม
แมวเหมือนรู้นะ
เออ ก็ดูแล้วก็คลายเครียดดีนะจริงๆก็ไม่อยากจะให้ไปมีดราม่งดราม่าอะไรบางคนบอกว่า
จริง ค่ะ
อุ้ยช่วงโควิดแทนที่จะนำเสนอข่าวที่มีประโยชน์ไม่ใช่นะครับ ก็ต้องดูสลับสลับกันไปเนาะ
ถูกต้อง ไปตอนที่ข่าวสุดท้ายดีกว่านะคะ
เออ
ต้องขอแสดงความยินดีเลยกับคุณนาวินต้าด้วย เพราะว่า
ครับ
ภรรยาอย่างไฮโซน้ำหวานนะคะ ก็ได้คลอดลูกสาวคนล่าสุด นี่ก็เป็นลูกสาวคนที่สองนะคะน่ารักจังเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักมาก ผิวดีมากลูก
เนาะดูสิ ชื่อว่าน้องมาโก้นั่นเองนะคะ หรือว่าเด็กหญิงเมวาเยาวพลกุลค่ะ โดยคุณพ่อลูกสองอย่างคุณนาวินต้านะคะ ก็เผยความรู้สึกว่าการคลอดในช่วงสถานการณ์นี้คืออย่างที่รู้กันว่าทุกคนกังวลนั่นแหละ
ฮะ
ซึ่งทางเราก็กังวลในเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเป็นหลักนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกทางโรงพยาบาลก็ให้การดูแลและการันตีเราในทุกอย่างค่ะ เขาก็มีมาตรการ safe มากนะคะ ก่อนคลอดก็เช็คละเอียดทุกอย่าง ส่วนลูกสาวคนโตอย่างลูก้าเนี่ยก็ให้น้องรออยู่บ้านเพื่อความปลอดภัยนั่นแหละ ยังไม่ได้บอกอะไรเขาแต่เขารู้เรื่องเองว่าคุณพ่อเนี่ยพาคุณแม่ไปผ่าท้องเอามาโก้ออกมา แล้วพอน้องมาก็จะได้อุ้มลูก้าด้วยนะคะ ก็ ต้องติดตามตอนต่อไปเพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่ายังไม่ปิดอู่แต่พักไว้ก่อนใช่
เหรอ
ตอนนี้พักไว้ก่อนอยากดูแลทั้งสองคนให้ดีที่สุด ไม่รู้ว่าปีหน้าปีไหนเราจะต้องเจอกับสถานการณ์เชื้อโรคอะไรอีกตอนนี้ก็ขอทุ่มเทค่ะ
อืม
เอาใจใส่ทั้งสองคนให้ดีที่สุดไปก่อน
อ่ะแต่ก็ไม่แน่นะโตขึ้นอาจจะได้วอลเลย์บอลหญิงทีมใหม่นะครับ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ค่ะ
<laughs> เออเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ปิดอู่ไง
มากันเลย ถูกต้อง
ก็จะมีตัวจริงสามคนมีตัวสำรองมีโค้ชด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอแล้วกันว่าสุดท้ายพี่นาวินต้าเนี่ยอยากจะได้กี่คนนะฮะส่วนวันนี้หมดเวลาของอูเอมแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใน
ค่ะ
Pop News วันเสาร์
หกโมงเย็นนะคะส่วนวันนี้เอ็มและอู๋ลาไปก่อน
ถูกต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุก